สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษขอต้อนรับเข้าสู่ Nineteen Tarot 19 นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนาคมนี้ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษก็คือผู้ที่เกิดในวันที่ 22 มีนาถึงวันที่ 21 เมษายนเนาะ ช่องนี้นะวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษคะหวันมองว่าถ้าในช่วงนี้หรืออาจจะเป็นก่อนหน้านี้เลยก็ได้นะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดที่หัวใจ หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่มันติดขัดค้างคามานานหวันมองว่า เร็วๆนี้คุณจะมีแรงผลักดันบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณอยากจะลุกขึ้นมาเคลียร์อยากที่จะลุกขึ้นมาจัดการให้เรียบร้อยแล้วเพราะว่ามีไพ่หนึ่งดาบเข้ามาเป็นพลังงานหลักของคุณ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะหนึ่งดาบคือการเคลียร์ความสัมพันธ์คือการชัดเจนในความรู้สึกเร็วๆนี้บางสิ่งบางอย่างที่มันเคยค้างคามานานมันอาจจะมีการคลี่คลายแล้วก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูพลังงานภาพรวมกันดีกว่าว่าทำไมถึงเป็นหนึ่งดาบขึ้นมา เปิดไพ่มาใบแรกได้10ถ้วยนะคะ แล้วก็มี3ดาบขึ้นมานะคะ ตามมาด้วย The Hangman และใบสุดท้ายเป็น The Fool นะคะ มี10ถ้วยเข้ามาพร้อมกับ3ดาบเลยเหมือนมองว่าใครสักคนหนึ่งในชีวิตของคุณน่าจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข สุขแบบสุขสุดขีดเลยนะคะ เขาอาจจะมาเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างที่หัวใจของคุณต้องการ แต่ว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนคนเดียวกันกับที่ทำให้หัวใจของคุณเป็นแผลก็ได้มี3ดาบเข้ามา3ดาบเป็นอาการที่เรารู้สึกเจ็บปวดที่หัวใจ เจ็บแล้วเจ็บอีก เจ็บแล้วเจ็บอีก เรื่องราวอาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆเดิมๆซ้ำๆเดิมๆก็ได้นะคะ และบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่เคยได้รับการแก้ไขเลยก็ได้ หรือไม่บางท่านอาจจะมีปัญหาของครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาทำให้รู้สึกเจ็บปวดที่หัวใจแบบนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้มีไพ่ The Hangman เข้ามา The Hangman เป็นคนที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่ว่าเลือกที่จะไม่ทำอะไร อาจจะมีความรู้สึกเหมือนในตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ ก็เลยเลือกจะแขวนตัวเองอยู่แบบนี้ ยังไม่ยอมจัดการให้เรียบร้อยสักที แต่ถามว่าทำได้ไหม ทำได้นะ แต่ว่าเลือกที่จะไม่ทำมากกว่านะคะ แต่มันมองว่าเร็วๆนี้อะไรก็แล้วแต่ที่ติดขัดอยู่ในตอนนี้ จะมีแรงผลักดันบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกมันอยากจะลุกขึ้นมาเคลียร์แล้วเพราะมีไพ่ The Fool เข้ามา The Fool เป็นคนที่รักอิสระนะคะ เป็นคนที่อยากทำอะไรก็ทำ เป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์หรอกว่ามันจะมีแสงรออยู่ที่ปลายอุโมงค์หรือเปล่า คือเป็นคนที่อยากทำอะไรก็ทำเลย อยากกินก็กิน อยากนอนก็นอน อยากเที่ยวก็เที่ยว แล้วมันมาพร้อมกับหนึ่งดาบด้วยหวันมองว่าเร็วๆนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนคุณจะไม่แคร์ละ ว่าการเคลียร์ความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณจะเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะ หรือว่าเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ คุณอาจจะลุกขึ้นมาเคลียร์บางสิ่งบางอย่างจัดการให้มันเรียบร้อยสักที เพราะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะหยุดนิ่งมานานแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าพอ1ดาบมาเจอกับ3ดาบบวกลบกันแล้วมันจะได้2ดาบกับ4ดาบ4ดาบเขาบอกว่าในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณทำอะไรไม่ได้เลย ยิ่งคุณทำหัวใจของคุณก็ยิ่งเจ็บปวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถามว่าคุณปล่อยความรู้สึกของคุณได้ไหมคุณก็ปล่อยไม่ได้ คุณอาจจะรู้สึกสับสนอยู่ตลอดเวลา แต่อย่างที่หวันบอกว่าเร็วๆเนี้ยหัวใจของคุณจะเรียกร้องให้คุณทำบางสิ่งบางอย่างที่มันจะต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยสักทีแล้วนะคะ โอเคนี่หวันขอ1ดาบดีกว่าว่า1ดาบนี่คืออะไรเนาะ ขอ1ใบให้1ดาบค่ะ1ดาบคืออะไรจ้าขอ1ใบค่ะ ขอ1ใบให้1ดาบ1ดาบคืออะไรเอ่ย 6ดาบค่ะ คุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนคุณอยากจะหนีไปที่ไหนสักที่หนึ่งก็ได้นะคะ หรือไม่คุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้มันเป็นอะไรที่มันโคลงเคลงโคลงเคลงอยู่ตลอดเวลา คุณอยากจะหนีไปที่ไหนสักที่หนึ่งพาความรู้สึกของตัวเองไปยังพื้นที่มันมั่นคงกว่านี้ ปลอดภัยกว่านี้ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนคุณเป็นโรคหัวใจอยู่ตลอดเวลาก็ได้นะ เดี๋ยวเต้นเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเต้นเดี๋ยวหยุดตายตายฟื้นๆอยู่แบบนี้นะคะ ทีนี้1ดาบมาพร้อมกับ6ดาบ หวานมองว่าถึงแม้ว่าคุณจะพยายามเคลียร์ก็ไม่รู้ว่าจะได้เคลียร์หรือเปล่า เพราะว่า1ดาบกับ6ดาบบวกลบกันแล้วมันจะได้5ดาบกับ7ดาบ 5ดาบมันเป็นอาการที่ใครสักคนหนึ่งเลือกที่จะหายไปจากวงจรความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คือมีความรู้สึกเหมือนความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้พยายามเต็มที่แล้วสุดกำลังแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ทำลงไปมันอาจจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ก็เลยเลือกที่จะถอนใจแล้วก็หายไปเลยนะคะ แต่ทีนี้พอมันเป็น7ดาบ 7ดาบถ้าไม่ได้มีใครทำอะไรลับๆล่อๆในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นการคิดอย่างหนึ่งแล้วแสดงออกอีกอย่างหนึ่งก็ได้ผมมองว่าในช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะหลบหนีไปที่ไหนสักที่หนึ่งคือถามว่าคุณจะเคลียร์ความรู้สึกของตัวเองได้ไหมคุณก็เคลียร์ไม่ได้หรอกแต่คุณแค่อยากจะรู้สึกเหมือนคุณอยากจะปลอดภัยกว่านี้ก่อนอยากจะหนีไปสงบจิตสงบใจที่ไหนสักที่หนึ่งก่อนนะคะ ทีนี้ในอดีตที่ผ่านมาของคุณมันมีไพ่เด็กถือเหรียญเข้ามา บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันหรือไม่ ใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ เด็กถือเหรียญเข้ามาบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเหมือนคุณรอคอยโอกาสจากใครสักคนหนึ่ง หรือไม่คุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนคุณอยากจะหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับเขา แต่ว่าการที่คุณจะพยายามเข้าไปสานความสัมพันธ์กับเขาในครั้งนี้อาจจะเป็นการค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้นะคะ แต่ทีนี้มันมี7ไม้เท้าเข้ามาพร้อมกับ7เหรียญผมมองว่าความรู้สึกดีๆของคุณอาจจะไม่ค่อยได้รับการตอบสนองสักเท่าไหร่ เพราะว่า7ไม้เท้าคืออาการที่เราพยายามต่อสู้กับอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างด้วยตัวเอง เพื่อที่จะพาความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันเดินหน้าต่อไป แต่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณได้มาอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่น้องให้ไพ่7เหรียญขึ้นมาทำให้คุณรู้สึกเบื่อๆเซ็งๆอยู่แบบนี้นะคะ7เหรียญมันเป็นอาการเหมือนความสัมพันธ์ของคุณมันไม่มีการพัฒนาอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นบางท่านที่เคยคุยกัน เคยคุยกันมายังไงก็ยังคุยกันอยู่แบบนั้นนะคะ ทีนี้มันมีไพ่10ดาบเข้ามาด้วยผมไม่แน่ใจว่าในช่วงที่ผ่านมาคุณได้จบความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งลงไปแล้วหรือเปล่า หรือไม่ในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกคุณทำอะไรไม่ได้เลย เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้หรือทำอะไรก็ผิดไปหมดนะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะอยู่นิ่งๆแล้วก็นอนจมกองเลือดอยู่แบบนี้ผมมองว่าความรู้สึกดีๆที่คุณพยายามที่จะหยิบยื่นให้กับเขาอะเขาอาจจะไม่ค่อยตอบสนองคุณสักเท่าไหร่ คุณก็เลยรู้สึกเบื่อๆเซ็งๆแล้วก็นอนจมกองเลือดเป็น10ดาบอยู่แบบนี้นะคะ โอเคที่เรามาดูกันดีกว่าว่าอีกฝั่งหนึ่งของคุณเขาเป็นยังไงบ้างในช่วงวันที่1ถึงวันที่15มีนาคมเนี้ยเนาะ คู่กรณีของคุณนั่นแหละ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะกับคนรักของชาวราศีเมษและลัคนาเมษ คนที่ชาวราศีเมษและลัคนาเมษคิดถึงความรักความสัมพันธ์ของพวกเขาจะเป็นยังไงในช่วง15วันแรกของเดือนมีนาคมนี้ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ขอหนึ่งใบ หรือไม่ในช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนคุณอยากจะไปเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งก็ได้นะคะ พยายามจะปลดปล่อยตัวเองออกมาจากสถานการณ์ที่มันทำให้คุณรู้สึกทรมานหัวใจอยู่แบบนี้ มีไพ่ Strength เข้ามานะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะ หรือไม่คนที่เขาคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ไปไปกลับกลับไปไปกลับกันอยู่ตลอดเวลาก็ได้นะคะ ขอพลังงานภาพรวม4ใบค่ะทำไมได้เป็น Strength เข้ามา คนรักของชาวราศีเมษลัคนาเมษ คนที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษคิดถึงทำไมได้เป็น Strength คะขอ4ใบค่ะ ขอ4ใบ The Fool เหมือนคนเลยค่ะ แล้วก็มี The Hangman เข้ามาเหมือนกันอีกต่างหากนะคะ ตามมาด้วย The High Priestess ค่ะ ในช่วงนี้อารมณ์ โอ้ ใบสุดท้ายเป็น The Death นะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกหรือไม่ คนที่เขาคุยด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่ทำงานในสถานพยาบาล เป็นตำรวจ เป็นทหาร หรือว่าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับสถานพยาบาลก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูในอดีตที่ผ่านมาของเขาก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ ขอดูความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาของคนรักของชาวราศีเมษลัคนาเมษหน่อยค่ะ คนที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษคิดถึงความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาของพวกเขาเป็นยังไง ทำไมปัจจุบันได้กลายเป็นแบบนี้คะ ขอ4ใบค่ะ ขอ4ใบ อัศวินถือถ้วยค่ะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎหรือว่าพิจิก ตามมาด้วย8ถ้วยนะคะ มีการหันหลังแล้วเดินจากไปเนาะ แล้วก็มี2ดาบเข้ามานะคะ ใบสุดท้ายเป็น9ดาบ อาการเขาในช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ทีนี้พลังงานหลักของเขามันมีไพ่ Strength เข้ามา ไพ่ Strength เข้ามาบอกว่าในช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ของเขาเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหนื่อย คนที่เขาคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่มีอะไรหลายอย่างแตกต่างกับตัวเขา อาจจะเป็นในเรื่องของสัญชาติ ศาสนา วัฒนธรรม อารมณ์ อายุภาษา หรือแม้แต่ฐานะก็ได้ ซึ่งความแตกต่างเหล่านั้นอาจจะส่งผลต่อความรักความสัมพันธ์ของเขานะคะ ทีนี้ในพลังงานภาพรวมของเขามันมีไพ่ The Fool เข้ามาพร้อมกับ The Hangman ไพ่2ใบนี้เหมือนมองว่าน่าจะเป็นตัวคุณเองนั่นแหละ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษ คุณอาจจะลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างที่หัวใจของคุณต้องการ โดยที่ไม่สนใจใยดีว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกยังไง พอแล้วกับบางสิ่งบางอย่างที่ติดขัดอยู่แบบนี้นะคะ จนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งของคุณเขารู้สึกหัวหมุนขึ้นมาเลยก็ได้ไม่มีไพ่ The High Priestess เข้ามา The High Priestess เข้ามาบอกว่าในช่วงนี้เขามีความสับสนบางสิ่งบางอย่างอยู่ แล้วเขาพยายามหยุดนิ่ง แล้วก็พยายามใช้เซนส์ของตัวเองพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่าง พยายามอ่านสถานการณ์อยู่นะคะ ในช่วงนี้คนรักของคุณเขาอาจจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอย่างที่ผมบอกด้วย ทีนี้มีไพ่ The Death เข้ามา The Death อาจจะหมายถึงคนรักเก่าก็ได้ หรือไม่ในช่วงนี้ใครสักคนหนึ่งอาจจะหายไปจากวงจรความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ถ้าไม่เคยหายไป ก็อาจจะหายไปในช่วงนี้หรือไม่ถ้าก่อนหน้านี้เคยหายไปแล้ว ในช่วงนี้อาจจะวนๆเวียนๆกลับมาก็ได้นะคะ แต่วันมองว่าใครสักคนในที่นี้อาจจะเป็นคนที่เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หายผลุบๆโผล่ๆอยู่ตลอดเวลาก็ได้จนทำให้พลังงานหลักของเขาเป็นสเตนเหนื่อยล้าอยู่แบบนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวขอหนึ่งใบให้ The Death ดีกว่าว่า The Death นี่คืออะไรเนาะ ขอหนึ่งใบให้ The Death ค่ะ The Death คืออะไรจ้าขอหนึ่งใบค่ะ ขอหนึ่งใบให้ The Death The Death คืออะไรเอ่ย สองไม้เท้าค่ะ คนที่เขาคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากช่วงของเขาต่างจังหวัดต่างอำเภอหรือว่าต่างประเทศเลยก็ได้ สองไม้เท้าเขาบอกว่าในช่วงนี้ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีการวางแผนบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นการวางแผนการเดินทาง หรืออาจจะเป็นการวางแผนเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์อนาคตส่วนตัวของตัวเองก็ได้นะคะ ทีนี้มันมาพร้อมกับ The Death แบบมองว่าในช่วงนี้ใครสักคนที่หายไปจากวงจรความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะหายไปตั้งหลักก่อนก็ได้ หายไปเดินทาง หายไปท่องเที่ยว หรือว่าหายไปทำใจอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษ ทีนี้ในอดีตที่ผ่านมาของเขามันมีไพ่อัศวินถือถ้วยเข้ามา อัศวินถือถ้วยเป็นคนที่คารมดี อัธยาศัยดีนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่รู้วิธีที่จะเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ตลอดเวลา แต่ว่า คนคนนี้เป็นคนที่ยังเอาแน่เอานอนมากไม่ได้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ทักมาวันหนึ่งหายไป10วันแล้วก็วนกลับมาใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ ทีนี้มันมี2ดาบเข้ามาอยู่ระหว่าง8ถ้วยกับ9ดาบ2ดาบเข้ามาบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาคนรักของคุณเขารู้สึกสับสน อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องตัดสินใจ ซึ่งในการตัดสินใจครั้งนี้จะเป็นการใช้สมองควบคู่กับหัวใจไปด้วยนะคะ ว่าไม่แน่ใจว่าในช่วงที่ผ่านมาเขาตัดสินใจไปแล้วหรือยัง และสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกสับสน อาจจะเป็นอาการที่เขาไม่รู้ว่าเขาควรจะอยู่หรือว่าควรจะไปดี เพราะมีไพ่8ถ้วยเข้ามา8ถ้วยคือการหันหลังแล้วก็เดินจากไปนะคะ คือถามว่าอยากไปไหมก็ไม่ได้อยากไปหรอก แต่ว่ามีความรู้สึกเหมือนพื้นที่ตรงนี้ยังไม่เติมเต็มบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการ ก็เลยเลือกที่จะหันหลังแล้วก็เดินจากไป ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยสร้างด้วยกันมาแล้วก็หายไปเลยนะคะ ทีนี้มันมี9ดาบเข้ามา9ดาบเข้ามาบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาของเราของคุณเขาน่าจะรู้สึกเหมือนเขาหาทางออกไม่ได้เลยในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ดึกๆเขาอาจจะลุกขึ้นมานั่งเครียดอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ ว่าเขาจะเอาไงต่อไปดี ว่าไม่แน่ใจว่าในช่วงที่ผ่านมาเขาเลือกที่จะตัดสินใจยังไง หรือเขาอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้เลยก็ได้นะ ปัจจุบันของเขาก็เลยรู้สึกเหนื่อยล้าเป็นสเตนอยู่แบบนี้นะคะ โอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าความรู้สึกมากมายก่ายกองนี่เป็นคุณจริงๆหรือเปล่าเนาะชาวราศีเมษและลัคนาเมษ ขอดูความรู้สึกของความรักของชาวราศีเมษและลัคนาเมษหน่อยค่ะ คนที่ชาวราศีเมษและลัคนาเมษคิดถึงเขารู้สึกไงกับชาวราศีเมษและลัคนาเมษคะขอ4ใบค่ะ ขอ4ใบ เรื่องราวอาจจะสลับกันนะคะ และนี่คือการอ่านทั่วไปเนาะอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันไปได้เนาะ 5ไม้เท้าค่ะคุณขัดแย้งกันอยู่หรือเปล่าเอ่ย แล้วก็มีเด็กถือถ้วยเข้ามานะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎหรือว่าพิจิกหรือไม่ใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ แล้วก็มี The Hierophant เข้ามานะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนาะแล้วใบสุดท้ายเป็น The World นะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวต่างชาติหรือว่าเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากชีวิตของคุณต่างจังหวัดต่างอำเภอหรือว่าต่างประเทศเลยก็ได้หรือไม่ในช่วงนี้ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีการวางแผนการเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งก็ได้นะคะ โอเคนี่ผมขอดูแนวโน้มของพวกคุณก่อนเนาะเดี๋ยวว่าเล่าให้ฟังนะคะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษกับคู่ของเขาหน่อยค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกเขาจะเป็นยังไงในช่วงวันที่1ถึงวันที่15มีนาคมนี้ ขอ4ใบค่ะขอ4ใบ คิงถือถ้วยค่ะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎว่าพิจิกเนาะ แล้วก็มี Judgment เข้ามานะคะ ตามมาด้วย9ถ้วย แล้วใบสุดท้ายเป็น7เหรียญอยู่ดีนะคะความสัมพันธ์ยังคงรู้สึกเบื่อๆเซ็งๆเนาะแนวโน้ม ในความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมีไพ่5ไม้เท้าเข้ามา วงจรความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามีบุคคลอื่นเข้ามาวุ่นวายหรือเปล่า5ไม้เท้าเข้ามาบอกว่าในช่วงนี้คุณกับเขาอาจจะมีความขัดแย้งบางสิ่งบางอย่างกันอยู่ อาจจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตหรืออาจจะเป็นสงครามเงียบสงครามประสาทสงครามต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมีอีโก้ก็ได้ หรือไม่ในช่วงนี้เขาอาจจะรู้สึกหัวร้อนบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณก็ได้นะคะ ทีนี้มันมีเด็กถือถ้วยเข้ามาด้วยเด็กถือถ้วยเข้ามาบอกว่าเขารอคอยอยากที่จะสื่อสารกับคุณอยากที่จะส่งมอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณหรือไม่สำหรับบางท่านที่ห่างๆหายๆกันไปเขาอาจจะรอคอยข่าวสารจากคุณอยู่ก็ได้นะแต่ทีนี้มันมี The Hierophant เข้ามาพร้อมกับ The World ว่าไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจบลงไปแล้วหรือเปล่าอาจจะเป็นการจบลงแบบสมบูรณ์แบบเลยก็ได้นะคะเพราะมีไพ่ The World เข้ามา The World เป็นไพ่ Major Arcana ใบสุดท้ายบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะถึงจุดอิ่มตัวของมันแล้วซึ่งมาพร้อมกับ The Hierophant The Hierophant เข้ามาบอกว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในช่วงนี้เขาเริ่มรู้สึกปลงแล้ว เขาเริ่มรู้สึกเหมือนเขาอยากจะอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็พยายามเดินทางสายกลางพยายามมองทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงนะคะคืออีกนัยหนึ่งเขาอาจจะรู้สึกเหมือนเขาไม่อยากจะวิ่งเต้นตามความรู้สึกของคุณแล้วก็ได้ถ้าคุณอยากอยู่ก็คืออยู่ถ้าคุณอยากไปก็คือไปแล้วเขาก็เลือกที่จะอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองอยู่แบบนี้แต่ถามว่าคิดถึงไหมก็ยังคิดถึงอยู่นะคะยังรอคอยข่าวสารจากคุณอยู่เนาะ ส่วนในแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมันมีไพ่คิงถือถ้วยเข้ามาพร้อมกับ9ถ้วยนะคะ คิงถือถ้วยเป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่มีเสน่ห์ คนคนนี้เป็นคนที่มีคนเข้าหาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่เลือกเยอะด้วยเช่นกัน หวานมองว่าในช่วงนี้ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะนะคะมีไพ่9ถ้วยเข้ามา แต่ถามว่าเลือกไหมก็ยังไม่เลือกหรอกก็ยังถือความรู้สึกของตัวเองไว้อยู่แบบนี้นะคะ หรือไม่ในช่วงนี้ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีความคิดถึงอีกคนนึงมากๆเลย แต่ว่าก็เลือกที่จะไม่ทำอะไร เลือกที่จะอยู่นิ่งๆเงียบๆในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็นอนกอดความคิดถึงอยู่แบบนี้ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็รอไปเถอะนะคะ อาจจะเป็นการรอคอยการปลดปล่อยก็ได้ เพราะมีไพ่ judgment เข้ามา ในช่วงนี้ใครสักคนหนึ่งอาจจะยังถูกบล็อกถูกปิดกั้น อาจจะไม่ใช่การปิดกั้นทางโซเชียลมีเดียอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นการปิดกั้นทางความรู้สึกก็ได้ ยังรอคอยการปลดปล่อยจากอีกฝ่ายหนึ่งอยู่นะคะ แต่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่รอคอยอยู่ในตอนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่เพราะมีไพ่7เหรียญเข้ามา7เหรียญเข้ามาบอกว่าต่อให้พยายามสักแค่ไหนความสัมพันธ์ก็ยังหยุดนิ่งอยู่ ยังไม่มีการเติบโตให้ได้รู้สึกชื่นอกชื่นใจในช่วงนี้เนาะ โอเคค่ะชาวราศีเมษและลัคนาเมษและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วง 15 วันแรกของเดือนมีนาคมนี้นะคะ ในความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเหมือนมองว่าสำหรับบางท่านที่ในช่วงนี้มีปัญหากันอยู่ เขาคงจะรู้สึกเหมือนบางสิ่งบางอย่างมาถึงจุดอิ่มตัวแล้วล่ะ เขาเริ่มปลงแล้วนะคะ ยังไงก็ระมัดระวังความใจร้อนวู่วามของคุณและเขาไว้ด้วยในช่วงนี้ ส่วนสำหรับบางท่านที่ไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้คุยกันหรือห่างๆหายๆจบกันไปแล้วก่อนหน้านี้หวานมองว่าเขายังรอคอยข่าวสารจากคุณอยู่นะคะ ยังอยากรู้อยากเห็นว่าคุณเป็นยังไงบ้างในตอนนี้เนาะ ส่วนแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่ยังหยุดนิ่งอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าใครสักคนหนึ่งจะมีความรู้สึกดีๆ จะมีความคิดถึงอยู่ตรงนี้ แต่ว่าก็เลือกที่จะหยุดนิ่งแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ยังไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายเพราะเป็นคิงถือถ้วย และอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะรอคอยการปลดปล่อย แต่ว่าการรอคอยก็อาจจะยังรอเก้ออยู่นะ เพราะว่าอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็อาจจะยังไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะ